คาถาแก้เจ็บปวดของหลวงปู่เทพโลกอุดร พุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายคลายปวด นวดด้วยพระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง จะลุกขึ้นเดินนอนนั่ง ให้มีกำลังวังชาหายจากพยาธิโรคา จะจงมีแก่ข้าประสิทธิเมน